สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะ อยู่กับเอ่อ XeBeRosZz Channal ครับกับผมไซคอปนะ คนเดิมเพิ่มเติมคือกลับมาเอ่อเล่นนิดนึง นิดนึงนะฮะ เพราะว่าจะมา test ไมค์ใหม่แล้วก็พาน้องมาเล่น Minecraft ด้วยนะครับ น้องน้องชายผมเองครับ น้องกระโจมฮะ เร็วเร็วพูดเร็ว
สวัสดีครับ
เออ ดีมาก ไม่ต้องพูดอย่างเป็นทางการก็ได้พูดปกติ พอแล้ว โอเคนะครับ
อ่าได้โอเค
โอเค จัดไป เดี๋ยวพี่ตู้จะพามาเล่นนะฮะ
เกี่ยวเอาตัวรอด
พามาเล่น Minecraft นะครับผมใช่เอาตัวรอด เดี๋ยวโหมดปกติฮะ เอา
ยังไง
อ่าใส่อันนี้เกมโหมดพอนะฮะ แล้วก็ที่เหลือก็ไป เราไปเล่นกันเลย ชื่อ ชื่อต้องตั้งชื่อโลกก่อน เราจะตั้งชื่อโลกเราว่า โจม
อ่ะเฮ้ย
โจม โจมเวิลด์อ่าโจม
เก็บ แต่ว่าคำว่าจมไม่มีตัวอีนะ
อ่าโจมไม่มีตัวอีโอเค อันนี้ก็จะกลายเป็นจอมทันทีนะฮะ จริง ๆ ต้องเขียนว่า
ไม่ใช่
อ๋อโอเค โอเค โจม โจมเขียนนี้เจ้าของเขาบอกเอง โอเค ไป โจม จม โจมแซด โอเค ไป จม จมซ่า นี่ จม จมซ่า โอเค ไป เรานอกเรื่องมาเยอะละ ไป จมซ่า สร้างไป เราจะมาลองไมค์กันด้วยนะฮะว่ามีมันจะมีเสียงรบกวนอะไรเยอะไหม โอเค เรามาแล้วนะครับกับน้องโจม
โอ้เข้าในป่าช้าแห่งหนึ่ง
อืมไม่ใช่ป่าช้าฮะถ้าป่าช้านี่ก็น่าจะมีหลุมศพใครสักคนอาจารย์
เออนั่นงั้น
เก็บดอกไม้ให้ไปให้น้องโจมอ่ะ
เอาเฮ้ยไม่ใช่
อ่า ดอกไม้ครับผม ดอกไม้ชื่อชื่อป๊อปปี้ฮะ
เอาเฮ้ยดอกป๊อปปี้
น้อง อ่า น้อง น้องโจมมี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 แฟนไหม
ไม่มี
อ๋อไม่มีอ่ะโอเค
ใครจะไปมีเลิกตอนป่านนั้น
พูดพูดเบาๆก็ได้ฮะพูดเบาๆก็ได้ เดี๋ยวคุณดูตกใจนะผมใจเย็นๆนะผม
เอาคุณเป็นขนาดไหนเนี่ย
เสียงนี่ต้องตอแหลไว้ก่อนเลย นะฮะ นี่พามาเล่นนะครับผมปีใหม่ทั้งทีต้องพาน้องมาเล่นนะฮะ อ่า น้องโจมก็พูดมั่งก็ได้นะตอนนี้เราได้ไม้แล้ว
โอเคอันนี้เราก็
ตอนนี้น้องโจมอยากทำอะไรครับน้องโจมอยากทำอะไรฮะ
ไปสร้างบ้าน
สร้างบ้านเนี่ยโอเค ให้จะให้พี่ตู้สร้างให้หรือว่าน้องโจมสร้างเอง
อ่าสร้างไม่เป็นนะให้พี่ตัวสร้างให้จะบอกเองว่าเอาสไตล์ไหน
โอเค โอเคฮะ อ๋อจะเอาสไตล์ไหนโอเคฮะนั่นแหละ
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ เออนี่เด็กกรุงเทพ โอเคปะ
ไม่ได้อยู่กรุงเทพ
เรามาต่อกันดีกว่าอุ้ย
เก็บไปอยู่บ้านลุงกรุงเทพไปไหนเฮ้ยเห็ดไปไปเก็บไปเก็บเห็ดมาเผากินดีกว่าหิวแล้ว
โอ้เห็ดนะเห็ดใช่ อืม เดี๋ยวเรายังเราก็ไม่ได้จนขนาดนั้นเรา เห็นไม่มีไก่
เอาเว้ย
ฮะ
ตั้งแต่แล้วต้องไปหาอะไรมากิน
แปดร้อยเก้าสิบ โอเคไป
ลุย
อาจจะมีคนเดินผ่านเสียงรบกวนอะไรเยอะแยะหน่อยก็นะ ปีใหม่
อดทนหน่อย
นะ เออ ปีใหม่นะครับ โอเค น้องโจมช่วยได้เยอะ สนใจมา cast เกมกับพี่ตู้ไหมฮะ
สนใจอยู่
สนใจมากนะ โอเค ไว้ว่างๆ เดี๋ยวเราค่อยมา cast กันต่อฮะเราแต่ตอนนี้ก็เรามา cast กันเลย
ไปจอบ้านตรงไหนดีนะ เฮ้ยเฮ้ยแกะ
แกะอะไรไก่
เฮ้ยไป เอาพลิกทาง
ไก่ รู้จักเปล่า เจ๊แบ่ เจ๊แบ่ไม่ใช่ นะ เราไม่ก๊อปชื่อฮะ เราต้องตั้งชื่อใหม่ฮะ ลุงพีเขาตั้งว่าแจ้ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
รู้จักไหมไก่แจ้ เราจะตั้งชื่อว่าไงดี
จุ้ย
จุ้ย โอเค เอาดี จุ้ย อ่า จุ้ยหนึ่งจุ้ยสองจุ้ยสามจัดไป คิดง่ายๆนี่แหละ
จุ้ยเจิงจาง
ตอนนี้เราได้ไม้มาแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะ
จางบ้าน
สร้างบ้านใช่ สร้างบ้าน โดยการที่ทำไม้ก่อนเลย นะ เราได้ไม้มาแล้วก็ทำโต๊ะ craft ก่อน นะ โต๊ะ craft คือโต๊ะอะไร โต๊ะ craft crafting table แปลว่าอะไรฮะ
คืออะไร
แปลว่า
อะไรก็ได้
โต๊ะทำงาน
อ๋ออ๋อเข้าใจแล้ว
อืม จำไว้นะ crafting เนี่ยโต๊ะทำงานนะครับผม นะฮะ มันไม่ใช่แปลว่าทำงานโดยตรงหรอก
ก็คือ
อ่า มันคือนี่แหละ โต๊ะไว้ทำเครื่องมือต่างๆ เห็นไหม มันจะเป็นรูปนะ
เอาไว้เครื่องมือรบในการเอาชีวิตรอดในป่า
ใช่ นะ เราก็ทำกิ่งไม้นะทำทำไม
ใช้ไว้เพื่อสร้างบ้านไว้เพื่อป้องกันตัวเอง
ทำทำไม ไม่เพราะเราจะเอามาทำให้เป็นนี่ฮะ กิ่งไม้เราจะเอามาทำเป็นด้ามจับของขวาน
ได้เลย
นะ นี่ เราทำที่ขุดที่ขุดด้วยฮะ รู้จักไหม pick pick pickaxe ที่ขุดหิน
ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก
นั่นเอง นี่เคยเห็นไหม
ยังไงอ่ะ
นี่นี่ของจริงอย่างนี้ นี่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 เรียบเรียบอย่างงี้ที่เขาไว้ขุดหินเนี่ยเคยเคยเห็นไหมเคยเห็นไหมในการ์ตูนมันจะมีไหม
อ๋อ น่าจะ น่าจะเคย น่าจะเคยเคยเคย
โอเค เราก็ขุดคืนก่อน เพราะว่าเราจะเก็บใส่ตัว เราจะไปขุดหินกันก่อน
ไปฆ่าไก่กินดีกว่า
ยังเดี๋ยวเดี๋ยวเรายังเรายังไม่หิวเห็นไหมนี่ช่องช่องเห็นไหมเห็นเห็นกระดูกไก่ไหม
เห็น
ใช่กระดูกไก่เรายัง เรายังโอเคอยู่ เรายังไม่ต้อง ไม่ต้อง นี่นี่คือหิน เราจะขุดหินกันเลยอุ้ยเหล็กเหรอ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ว้าวเจอเหล็กโอ้แป๊บเดียวก็เจอเหล็กแล้ว อืม น้องโจมตื่นเต้นไหมกับการที่ว่าพี่ตู้จับพามาเล่นอ่า cast เกมอย่างนี้
สุดสุด
สุดๆฮะตื่นเต้นใช่ไหม
ตื่นเต้นไม่เคยเคสมันอย่างนี้
อ๋อไม่เคย
มีเพื่อนคนหนึ่ง
cast
cast เหมือนกันที่ช่องแซนเกมเห็นเห็นเพื่อนบอกว่าแคสกากมาก
อ่าแซนเกม อ๋อ cast กัดมากด้วยนะฮะก็เป็นการโปรโมทช่องนะฮะแต่ก็ไม่รู้นะช่องน้องเพื่อนน้องชื่ออะไรนะ
ชื่อป้อง
อ่าชื่อไม่ไม่ไม่หมายถึงชื่อช่องชื่อช่อง
แซนเกม
แซนเกมโอเคเดี๋ยวไว้ค่อยไปหา
ไม่เคยดูเลยแต่เพื่อนแนะนำมา
โอ้ไม่เคยดูเลยนะดูของพี่ตู้พอไม่ต้องไปดูของใคร ตามนั้นนะ
<laughs>
ป่า ขุดหินนะเรา ถามว่าเราเอาหินมาทำอะไรเราเอาหินมาสร้างบ้านก็ได้จริงๆแต่ว่าเราเราไม่ต้องสร้างนะเพราะเราจะเอามาทำเป็นเตาผิง
อ๋อบ้านผิด
รู้รู้จักเตาผิงไหม
อ๋อตอนที่ไว้ทำกับข้าวเหรอ
ใช่เตาผิง นี่นี่วิธีทำเตาผิงก็วางตามสคริปต์ของมันเนี่ยเราก็จะได้เตาผิงนะ furnace yeah furnace แปลว่าเตาผิงนะจ๊ะ
อืม
furnace
แล้วก็เอามาไว้เฮ้ย
furnace มันจะอ่านว่า furnace นะไม่ใช่ furnace
ไม่อยาก เมื่อกี้ไก่ยืนอยู่ข้างบนสงสัยอยากโดนเผาเหรอ
furnace โอเค ใช่ไหมมันอ่านว่า furnace น่าจะใช่
เฮ้ยเมื่อกี้ไก่ อะ
oak wood plank นะ ก็คือไม้โอ๊กนั่นเอง
อ๋ออุ้ย
ไม้โอ๊กสำเร็จรูป ไม้โอ๊กแปรรูป
ไก่ไก่อยากได้เห็นไหมมันขึ้นไปบนเตาอยากกินปิ้ง
แต่อยากตายด้วยนะฮะ แล้วก็หินเราเอามาทำเป็นเครื่องมือที่ดีกว่าเดิมได้
ได้
ใช่ เพราะเราเราเอามาทำเป็นเครื่องมือ
ตี
เครื่องมือขุดหิน
ขุด
เครื่องมือแบบว่าที่ทำจากหิน เพราะเนี่ยเนี่ยที่เราทำเราทำจากไม้เห็นไหม wooden wooden เนี่ยพวก wooden เนี่ยทำจากทำจากไม้หมดเลย นะพวก wood wood เนี่ยเราทำจากไม้หมดนะ เราจะทำเป็น
ไอ้นี่เราจะไว้ทำอะไรเหรอ
หินก็ได้ อุ้ยเจอหมูด้วยฮะ อ่ะเราไก่ชื่อไก่ชื่อจุ้ย
เนื้อ
แล้วหมูอยากให้ชื่ออะไร
ชื่อ ชื่ออูด
นะชื่ออูดโอเคฮะอูด <coughs> ก็มีอูดหนึ่งอูดสองอูดสามตามเดิมนะฮะ เพิ่มเติมคือก็หลายตัว นะฮะ เราจะไม่ฆ่านะ เพราะว่าหายาก เราจะฆ่าไก่
ถ้า
<laughs> เราจะฆ่าจุ้ยนะฮะ เราจะไม่ไม่ฆ่าอูดนะฮะ เอ้ยอูด เอ้ย จมกระจมบ้านเราเลี้ยงหมูใช่ไหม
ไม่ได้เลี้ยง
บ้านเราของจริงของจริงของจริง บ้านเราเลี้ยงหมู เอ้ากระจมไม่เคยเห็นหมูเหรอ
ไหนอะ
บ้านพี่เห็นบ้านพี่เลี้ยงหมูนะ
อืม
อ่า เราจะไปเรียก
อ๋อหมูเมื่อกี้เหรอ
ใช่ ชื่อทองมา
หายไปไหนละ
โย ทองมา โย อยู่หลังบ้านไง
เฮ้ยทองมาเฮ้ย
เอ้ยโย ทองมา ไม่ใช่ฮะ ตั้งชื่ออูดดีแล้ว อ่ะดีอูด เราก็ ได้ไม้
อาจจะ ไปอยู่กรุงเทพไปอยู่บ้านลุง ไปนอน
ไปไปนอน
เล่นปิง
ไปนอนอย่างเดียว ดีมาก
นอนเล่นปิงปอง
เออเราได้นี่แล้วฮะ
ได้ไก่เค เอฟ ซี มากินแล้ว
เราได้ furnace เอ้ย furnace yeah
เอาไม้ใส่ลงไป
furnace เน้น เน้น เน้นป้ามึงนะฮะ เน้นป้ามึง แล้วผมเราจะเอาไม้มาเผานิดนึง
ก็เอามาทำเป็นอาวุธ
แล้วก็ ใช่ เราจะเอาอันนี้มาทำบ้าน
ใช่แล้วครับผม
นะครับผม ครับ ทำบ้านครับ
ไป
เราจะสร้างบ้านตรงไหนดี
ไปไง
ตรงโล่งๆนี้กันนะ โอเค
อ่า
โอเค
เอาเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำมา
ใช่ นี่ เอาเอาติดแม่น้ำเลยไหมนี่
นู่นไง
เอาติดนี้ไหม
ที่ไม่
สวยงามฮะไปจัดไป
ไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้ากันเนี่ยใช้น้ำจากนี้ว่าจะเราจะสร้างในน้ำเลย
ใช่ เราเราเอ้ย สร้างในน้ำอยู่ยากนะ อ่า เอา เอาตรงนี้กันนะ โอเค
อ่าได้ได้เราต้อง
อยู่กลางเกาะ อ่า เป็นเกาะ เกาะย่อมย่อม อ่า นู่น
ยำยำตะโบ
ใช่ ย่อมย่อม
รถ อะไรเฮ้ยใครอยู่ในน้ำอ่ะ
This is the ปลาหมึกเจ้า เจ้า เจ้าปลาหมึก
มีปลาหมึกด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ ปลาหมึกคนเดิมว่าเพิ่มเติมคือ ตัวดำ
ปลาหมึกสีดำดีกว่านะ
ใช่ ปลาหมึกขี้ดำเนี่ย อ่า เราได้ นี่ฮะ เราได้
หอย
charcoal มาแล้วนะ charcoal คืออะไร
ก็คือทาสีดำดำ
ถ่านไม้ครับผม ถ่านไม้ฮะ coal coal แปลว่าถ่านครับ ถ่านสีดำนั่นแหละครับ
เล็กสาว
แต่ charcoal คือถ่านไม้ครับ ถ่านที่เผามาจากไม้นั่นเอง นะจ๊ะ ไม้ฟืนนะไม้ฟืนนั่นแหละ
อ๋อ
นะโอเคเราสอนความรู้ไปด้วยนะ
อ่า
สอนความรู้น้องโจมไปด้วยนะน้องโจมจะได้เอาไปใช้ในเวลาเรียนนะครับผม
โอ้โหพ่อจะสอนเหรอ
ก็ ใช่ เราต้องสอนไว้เป็นไว้เป็นความรู้ไงเออเผื่อๆได้ใช้นะ
อ่า อ่าเผื่อมีคนถามจะได้ตอบได้
เราจะทำเป็น อ่าเราจะทำเป็นที่ขุดนะครับผมที่ขุดหินนะที่ขุดหินนี่แหละที่ทำจากหินนะโอเคเราจะทำที่ขุดหินที่ทำจากหิน พูดลิ้นพันแล้ว ทำเพื่ออะไร
เฮ้ยนก
ทำเพื่ออะไรเพราะเราจะมานี่ฮะ ขุดเหล็กฮะแล้วก็ขุดหินไปเพิ่มมาผมเพราะว่า ไม่พอนะไม่พอ
ลองโดนนกละ
ไม่ใช่นกครับนี่คือค้างคาวครับโอ้นี่แหละ
ก็ดูนก มันมาทำไม
นี่เคยได้ยินเปล่านี่ I am Batman yeah นะฮะเราคือแบทแมนนะ I am Batman ฉันคือแบทแมนแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับโรบินนะฮะ
เอาไม่เมกับโรบิน
โรบินนะน้องโจมเป็นโรบินนะพี่ตู้เป็นแบทแมน
แล้วไก่นี่ทำไมหายไปสี่อันแล้วล่ะ
นะตอน เพราะเราเริ่มหิวแล้วครับ
เอา
ใช่ฮะเพราะฉะนั้นเราเริ่มหิวเราทำไงฮะ
กิน
กินอะไรฮะ
กินไก่
กินไก่โอเคฮะ
ไม่มีอะไรกินก็ฆ่าไก่มา
แต่เราเราจะฆ่าไก่ไม่ได้ถ้าเราไม่มีดาบ เราก็ได้แล้วครับ อ่า stone sword sword นะครับ
อ่ะต้องเอกต้องต้อง
มัน มันอ่านได้สองแบบนะครับผมนะฮะแล้วแต่สำเนียงเลยฮะมันจะอ่านว่า sword ก็ได้หรือว่าอ่านว่า
รส
sword sword ก็ได้นะครับ
ซอสซอสมะเขือเทศ
นี่ฮะข้างหลังเห็นไหมเออซอสมะเขือเทศใช่ไงก็ได้หรือว่าเอาง่ายถ้าเรียกตามหลักก็น่าจะ sword sword yeah
วัส
sword นะไม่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 ใช่ไอ้ถ้าซอสเส้นไอ้นั้นมันไส้กรอกอ่ะใช่อ่าฆ่าไก่ฮะอุ้ย
ไส้กรอก เฮ้ย มากิน
ฆ่าจุยฮะจุยเอ้ยโยจุยมองหน้าหน่อยโยมองหน้าอ่าดีมากโอเคเจ้ามองหน้าเจ้ารอดตายไป
เฮ้ยไข่
yeah เราฆ่าสักสองตัวพอฮะ
เฮ้ยไข่
sorry ด้วยนะฮะเราไม่กินเราก็ตายเก็บไข่ของของจุ้ยมาฮะเพราะว่า
เฮ้ยไข่เราเก็บไข่ มาเอามาทอดกิน
นะไม่ไม่ฮะมันทอดไม่ได้ฮะเดี๋ยวเราเอา เดี๋ยวเราเอาปลาขึ้นฟ้าผมเราจะได้จุ้ยมาอีกฮะเป็นจุ้ยจิ๋วนะฮะจุ้ยจิ๋วนะครับผมอ่ารวมกันเป็นเจ้าจุ้ยจิ๋ว เราก็ได้ charcoal มาแล้วนะฮะ
จะมาทำข้าวกัน
charcoal คืออะไรอย่างที่บอกถ่านไม้นั่นเองนะฮะ
ใช่แล้ว
เราจะเอา charcoal นะครับมามาเผาไว้ก่อน เอ้ยเดี๋ยวเราขุดก่อนดีกว่าย้ายที่ก่อนย้ายถิ่นนะฮะเพราะว่าเราจะไปสร้างบ้านที่ตรงนั้นจำได้ใช่ไหม
ตรงไหนล่ะ
ตรง ตรงนั้นอะเออตรงนั้นนั่นแหละ
ตรงนั้นก็คือตรงนั้น
เออตรงนั้นนะเออตรงไหนก็ไม่รู้ว่าตรงนั้นนะ
เราตรงข้างๆตุ้ย
ไม่ไม่ใช่ตรงตรงตรงที่มันปลาหมึกอ่านี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อนี่
yeah
เอาไก่ลงไปเล่นในน้ำ
เราจะมา ใช่ลงไปเล่นน้ำเงียบ จอมแจมจอมแจมใช่ไปน้ำ
ว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำเต็มเต็ม
เราก็ขุดไปฮะ
ลงไปเลย
ขุดไปหมดเราจะเอา
ถากหญ้าถากหญ้า
โต๊ะทำงานมาตั้งไว้ก่อน แล้วก็เราก็เอาเตาผิงนะครับเผาไว้ด้วย <coughs> นี่ก็เล่นเฉยๆนะครับผมไม่มีอะไรเนี่ยก็ว่างๆครับอย่างที่บอกปีใหม่นะก็ ทำคลิปอัพลงสักนิดหนึ่งใช่ฉลองนะครับผมก็ฉลองเฉยๆก็ไม่ได้นะต้องฉลองกับ
จนลงมาเล่น อ่ะเอาไก่มาย่างกิน
ใช่เอาไก่ไปอ่า ย่างไว้ด้วยนะแล้วเราก็จะ
ถ้าไก่สุกก็จะบอกมาใช่ไหม
แล้วเราก็จะ
ไก่ก็ได้
แล้วเราก็จะจะอะไร
จ้าเลย
จะอะไรจะทำขวานไม้เอ้ยขวานขวานที่ทำจากหินนะครับผม
เลือกไหนได้ยัง
ไม่ใช่ขวานไม้ละขวานหินว้าวเริ่มเริ่มมืดแล้วฮะเพราะฉะนั้นพี่ตู้ว่านะครับทางที่ดีฮะ รีบทำบ้านเถอะ
อุ้ยเริ่มมืดละอุ้ยบาบู
รีบทำบ้านเถอะ
ทำบ้านเล็กๆพอให้มันกับอยู่ในป่าคนเดียวเหงาๆอ่ะ
ใช่
เอาค่ะมีมีแค่ที่นอนให้มันเหมือนโรงแรมแบบ
เมาส์มันขยับลำบากนะ ใช่เดี๋ยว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 ก็ทำเดี๋ยวก็ทำโรงแรมอะตอนนี้ทำทำบ้านกันนะ
เท่ๆอ่ะ นั่นแหละบ้านให้มันเหมือนโรงแรม
ใช่ อยากทำอะไรคอนโด
คอนโดสูงไป
คอนโดใช่คอนโด คงไม่ต้องทำนะคอนโด
แล้วสร้างอ่าสร้างขึ้นสูงๆสักสี่ห้าอันก็พอละ
อ๋อชิบหายละ หินหมด
ทหารหมดเลยจะทำยังไงอ่ะ
หินหมดครับพี่น้อง
ไงน่ะ
ถ้าอาหารหมดใช่ไหมตาย สถานเดียวเลย น้องจุ๊บเคยตายไหม
ไม่เคย
ไม่เคยฮะแล้วทำไงถึงตาย ก็ไม่รู้สินะใช่ไหม <laughs> ก็ไม่รู้สินะ
ก็ อุบัติเหตุอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุโอเคฮะ
แต่ไม่ว่าไม่เคยตายเลย
เราได้เนื้อไก่มาแล้วก็กินไปก่อนเลยอย่างแรก
กินกินกินกับกับกับ โอ้ได้อาหารเพิ่มมาด้วย
แล้วเราก็เอาชาโคมาหนึ่งอันนะครับผมเพื่ออะไร
แต่ทอดไข่
ไม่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 ใช่ นี่เพื่อเอามาทำเป็น torch torch คืออะไร
คือหวาน
คบเพลิง
เอา ยังไม่ได้เคยจะไม่
ย่า torch คือคบเพลิงครับผม
เอาไปเผาไก่
จุดไว้อ๋ออ๋อจุยบินได้ฮะโอ้สุดยอดมากเราแค่ทำไว้ตรงนี้พอฮะ
อ่าจุดเพื่อความสว่าง
เพื่ออะไรเราวางไว้นะครับใช่เพื่อให้มันสว่างนะครับผมเพื่อไม่ให้
เผื่อถ้าถ้า
เพื่อไม่ให้มี monster เกิดรู้จัก monster ไหม monster คืออะไร
คืออะไร
สัตว์ประหลาด yeah เกมนี้มีสัตว์ประหลาด เดี๋ยวเดี๋ยวน้องโจมขยับมาหน่อยพี่ตู้มองไม่ค่อยเห็นน้องโจมบังจอฮะ
โอ้
โอ๊ยอ้าวชิบหายหูฟังเลยไม่เป็นไร
จะพูดเสร็จแล้วทำไมเนี่ยเดี๋ยวคนก็ไม่ติดตามมาหรอก
อ๋อโอเคฮะ ตอนนี้นะครับผมก็ น้องโจมใส่หูฟังนะครับผม
มันลำบากยิ่งเหลือเกิน
ใส่หูฟัง ลำบากด้วย โอเคฮะ
โอ้ หล่นแล้ว
นะครับผม ก็ช่วงนี้นะถามว่าทำไมไม่อัพคลิปนะผมก็อย่างที่เห็นนะอ่า
หล่นอีกแล้ว
คือเพิ่งได้ไมค์มาใหม่ก็พยายามจะรออุปกรณ์รอของรอคอมต่างๆให้ครบนะผมเพื่อที่จะทำแต่ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้นะคอมใหม่
เรียก
ก็ว่างๆไปก่อนนะผมทำๆไปก่อนแล้วได้อุปกรณ์ใหม่มา เดี๋ยวพอสมควรเดี๋ยวเมื่อครบแล้วผมก็จะถ่ายให้ดูแล้วกันนะครับผมถ่ายครบทีเดียวเลยกันเพราะว่าถ่ายทีละชิ้นทีละชิ้นอยู่ก็เปลืองเมมนะฮะ อ่าไม่ได้มีแบบว่ากล้องแบบว่า เพื่อถ่ายทำโดยเฉพาะนะครับผม ก็มีแค่กล้องโทรศัพท์โง่ๆนะฮะ
ใช่
โง่ๆใช่
อืม
เราก็ตอนนี้ไม่ต้องอะไรมากครับผมทำบ้านแบบว่าเน่าๆไปก่อนเลย
อ่ะ
อ่า
ไก่ก็บินได้มาทำงานแล้ว
เออเราทำ
เฮ้ยเฮ้ยไก่ตัวนั้นมองหน้าหาเรื่องเหรอ
ใช่มองหน้าหาเรื่องจุ้ยมองน้ำไม่สั่น ก็มีคำหยาบนิดนึงนะก็นะน้องโจมก็อย่าเอาไปใช้นะจ๊ะ
ใช่
เราแค่ทำ
เพื่อนส่วนใหญ่พูดกันอย่าง
เราแค่ทำหน้าจอแค่นี้พอนะนอกจอเราไม่ใช้นะครับผมเราใช้แค่ในจอโอเค
อืม
โอเคดีมากครับ
เพื่อนพูดคำหยาบเต็มไปหมดเลย
ใช่เราพูดแค่เราพูดตอนเล่นเกมจบนะฮะ
ฮะพูดอย่างนั้นมาเล่นเกม
ใช่เราพูดตอนเล่นเกมพอแล้วนะเราพูดตอนแคสเกมพอแล้วนะ
ไม่ว่าจะเป็นเด็กไม่มีมารยาทเสียเขา
ไม่แต่พอเวลาเราไปเล่นของจริงเราก็ไม่ใช้ไง
เอาเว้ย จุ้ยเรื่องนั้นเตียงนอนแกนี่
จุ้ย จุ้ยจุ้ยโอเคจุ้ยจุ้ยอยู่ข้างล่างแล้วดีมากจุ้ยจุ้ยมันรู้หน้าที่อะมันรู้ว่ามันจะโดนนะ
นะไปลงเตียงนอน หน้าถังเลย
ก็เลยรอดตัวกันไป พี่น้องชาวไทยประเด็นคือผมจะวางทำไม
วางเพื่อ
และตอนนี้อยู่ที่ไหน
ฆ่าจุ้ย
และตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรเพื่อให้รอดนะ
ที่ ก็ ก็ทอดไข่กินไม่ใช่
ก็ทอดไข่กินโอเคฮะจัดไป
อ่าทอดไข่กินหาเตา
คือเราทำมาตั้งนานฮะเรามีไม้ที่จะสร้างบ้านครับแต่เราไม่ได้ใช้ อยากจะตบหน้าตัวเองหนึ่งทีฮะ
อัตวะ
ไม่ต้องฮะ ก็พูดไปงั้นแหละ ก็เราก็จะ ทำการ คุณหมาย
เฮ้ยซอมบี้มาแล้ว
โอ้โห แฟนคลับว่ะนี่คือแฟนคลับนะผมนะแฟนคลับเขามาขอลายเซ็นนะเราก็ต้องให้เขาไป
เออยังไม่ตาย
ยังไม่ตายแล้วทำไงให้ตาย
ก็
ก็ก็
หลายทีเลย เอาให้มีวิญญาณขึ้น
อุ้ย เฮ้ยอะไรอะควันอะ
มันจะตายแล้วล่ะ
มันมันมันไม่ใช่วิญญาณนะเมื่อกี้รู้ว่ามันคืออะไร มันคือเนี่ยดูนะว่าโอ้ยตายแล้วตดนะ สุดยอดมากฮะมาเป็นหืมกลิ่นนี่
พูด
เหม็นไหม
สุดยอด
เหม็นไหมสุดยอดเหม็นอืมดีมาก
เหม็น ดูหลิกติไก่มาด้วย
เราจะโอเค <coughs> เราจะโอเค
ก็แต่ไก่พวกนี้เอามาจากไหนน่ะ
อ่า มันก็เกิดก็ยังมีคำถามอยู่นะที่ว่าไก่กับไข่อะไรเกิดก่อน
น่าจะคิดว่าไก่เกิดก่อน
จ้ะ โอเค เราสร้างบ้านต่อเลยฮะ
พวกไก่กำเนิดขึ้นมาแล้วถ้าไม่มีไก่ก็ไม่มีไข่
อ่าไม่มีไก่ก็ไม่มีไข่ใช่เลยฮะพูดได้ดีมาก เราจะสร้างบ้านก่อน
เพราะไก่เป็นคนกำเนิดไข่
โอเค
โอเค
เราจะสร้างบ้านก่อนนะฮะ
เหลืออีกตั้งสามสิบเก้านี่ โอเคเดี๋ยว เลยสร้างบ้าน
โอเค
สร้างช่องหน้าต่างด้วยนะ
ได้ได้ได้ แต่เดี๋ยวเราก็นี่ก่อนนะ อ่าอย่างนี้โอเคอย่างนี้โอเคอย่างนี้โอเค อย่างนี้โอเค
โอ้โหหน้าต่างกว้างๆแบบนี้น่าจะดี
ได้อยู่ฮะ ใช่กว้างๆหน่อยนะเราประหยัดไง
อ่าใช่ประหยัดอ่ะขุดขุด
ก็ขอลองอัดยาวๆดูอีกรอบนะเพื่อความมั่นใจ
ตอนนี้อันมากี่นาทีแล้วไม่รู้
ว่าคลิปจะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็น่าจะล่อไปประมาณยี่สิบเป็นอย่างต่ำอะตอนนี้ยี่สิบเป็นอย่างต่ำแน่นอน
เฮ้ย โอ้ตอนนี้ไม่ถึงยี่สิบแน่นอน
ไม่ไม่ไม่ยี่สิบเป็นอย่างต่ำคือเกินยี่สิบแน่นอน
เกินยี่สิบมันต้องครึ่งชั่วโมงได้
เยอะไหม เยอะไหม ใช่ครึ่งชั่วโมงก็สามสิบไงใกล้แล้ว
ไข่มา
โยจุย
โยนไข่เอาเฮ้ย
ด้วย โอ้โห
ไข่นอนตั้ง
เฮ้ยแม่อะ
ไข่แตกแค่อดกิน เอาทำไมเนี่ย
ด้วยพลังข้าพเจ้าข้าขอจุ้ยหนึ่งตัว
เฮ้ยใคร
เอ้ยจะอ่ะจุยจุยไม่เกิดวะเอาเรื่องวะจุยไม่เกิดฮะ
โอ้ยเปลืองไข่เลยเนี่ย
จุยไม่เกิดทำไงฮะ จุยไม่เกิดทำไงฮะ ก็เผาฮะเราจะ
ใช้เห็ดกินเห็ดเผาดูสิอาหารเหลือหายไปหนึ่งอันครึ่งและไก่
ทำการ เราจะพิมพ์คำสั่งนี้เพื่อให้ความรวดเร็วนะฮะ
Game mode
ไม่ใช่เกมหมด พิมพ์ผิด พิมพ์ผิด
time time set โอ
เซตเป็นกลางวันนี่
เอ้ย
อ๋ออ๋อไปแล้วแฟนคลับแฟนคลับโอ้โหร้อนแรงฮะหัวร้อนหัวร้อนเนี่ยแฟนคลับหัวร้อนอ้าว
ตายไปแล้วโอ้โหสดด้วยเฮ้ยไก่เหรอ
ว้าว ว้าว ได้เนื้อเนื้อซอมบี้อ่ะกินไม่ได้ฮะ
เฮ้ยหัว เฮ้ยหัวใจเสียไปนิดนึงละ
อ๋อไม่เสียอยู่แล้วฮะตอนนั้นเสียตอนที่เราไปบวกกับแฟนคลับเมื่อกี้ฮะ
โอ้โห
อ่า
เฮ้ยจุ้ยมานี่หน่อยสิ
จุ้ยเยอะมากเลยขอตีจุ้ยหนึ่งตัวนึงอ่าจุ้ยตายไปอีกหนึ่ง เอ เอ ก็
ตี
เรียบร้อย
เผากิน
เราได้ iron นะ iron มาแล้วนะครับผมเราได้ iron
เพื่อความหิวโหย เตารีดอะเหรอ
นะ
เตารีดเหรอไอรอน
ใช่
ไม่ใช่จรวดนะ
ไม่แก้หน่อยเหรอ
อะไรนะ
ต้องแก้หน่อยสิมันคือเหล็กครับ iron ingot นะฮะคือแท่งเหล็ก
ไม่มีเตารีด
<coughs> ใช่แท่งเหล็กแท่งเตารีดใช่นะก็ไม่แก้ด้วยฮะ feather โอเคเก็บไว้นะฮะขนนก
เก็บไว้เกิดเอา
เดี๋ยวเราจะทำให้มันสูงขึ้น
เพื่อจะได้สร้างหลังคาง่ายๆหน่อย
ใช่จะได้ทำหลังคาไม่ใช่อะไรหรอก
เผื่อเราตัวสูงขึ้นจะได้ไปชนฝาผนัง
อ่ะเมื่อเราทำบ้านเสร็จเดี๋ยวเราก็จะจบคลิปตรงนี้นะเดี๋ยวเราไปค่อยเล่นเกมอื่นกันต่อโอเค
ได้
โอเคจัดไปฮะ
พอจบคลิปค่าซอมบี้อะไรเรียบร้อยเสร็จก็ออกเลย
โอเคจัดไปฮะว้าวย้อนนะเป็นไงฮะ skill การสร้างบ้านพี่ตู้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ต้องไปดูในในเซิร์ฟออนไลน์พี่ตู้สร้างไว้สวยงามฮะเรียกได้ว่าโม้ไว้ได้เลยฮะ
เอา
ใช่โม้ไว้เลยฮะณจุดนี้นะครับ
สุดยอด
เดี๋ยวค่อยพาไปฮะ <coughs> เสียงนี่เบื่อโลกมากไม่ใช่อะไรฮะคอแห้งคอแห้งไหม
อืม ไม่ค่อยอ่ะ
คอแห้งไหมโอเคไม่ค่อยดีมาก
เกลืนน้ำลายก็พอละ
เออกลืนน้ำลายก็พอแล้วแต่พี่ตู้กลืนไปกลืนมาแม่งคอแห้งละนะ
ไก่ได้แล้ว
ไก่ได้แล้วฮะโอ้โหไก่ตัวเดียวไก่ตัวไก่ตัวเท่านี้นะฮะตัวเบลเลอร์เลยนะฮะได้มาชิ้นเบลเลอร์เลยครับผมเราก็จะขุดลงไปข้างล่างนะเพื่อจะขุดหินเนี่ยขุดหินอย่าขุดหินขุดหินอ้าวหินหินไปไหนหมดหิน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 ไป
งับ อาหารเต็มแล้ว กุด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 
หินไปด้านนู้นหมดแล้ว
โอ้มืดจังเลย
อย่า
ไม่มีคบเพลิงซะด้วย
ใช่ไม่มีคบเพลิง
เราอยู่อย่างมืดมืดเจอผีก็พอ
เราต้องหาเราต้องหาไม้เพิ่มเดี๋ยวเราจะทำ charcoal อะ charcoal คืออะไร
ทานหิน
ถ่านไม้สิ coal เฉยๆคือถ่านหินใช่อันนี้คือถ่านไม้ทั้งหมดทั้งปวงคือถ่านไม้นั่นเองนะเจนะเจ you know
จะจะ จะ
you know you know อ้าวขึ้นไงล่ะคราวนี้
เอาก็
ลืมฮะ
สร้างบันไดสิ
สร้างมาไหนฮะโอเคฮะเราไม่ต้องสร้างฮะตอนนี้งบงบไม่มีฮะงบไม่มีฮะทำนี้ฮะ <laughs> งบไม่มีโอเคได้หินมาเพิ่ม โอ้บ้านอะไรวะเนี่ยไม่มีประตูโอ้บ้านเป็นรูสุดยอดมาก สวยงามอ่ะแบบแบบว่าสวยงามอ่ะเออสวยงามมาแกสวยปะล่ะ
ยอด
สุดยอดอ่า เป็นไงฮะ เป็นไงฮะโอ้ skill การสร้างบ้านพี่ตู้สุดยอดไหม
ยอด
โอเค โอเคน้องกระจงเล่นไปก่อนนะ
ได้เลย โอ้ยจะตกเก้าอี้แล้วเนี่ย อ่าพี่ตู้ไปทำอะไรที่เขาสั่งครับแล้วก็มาเล่นกันแทนนะ โอ้เล่นยังไงนะเล่นไม่เป็น แล้วก็ขุดตรงไหนอีกนะเอ๊ะเขาเดินยังไงนะ เล่นไม่เป็นอ่ะ รู้ยังไงดีนะ เขาเดินยังไงนะ ไปตรงนี้เหรอ เล่นยังไงอะเล่นไม่เป็น เดี๋ยวเราจะ เข้าไปข้างในก็เข้าไม่เป็นเพราะเดินไม่เป็น นี่คือเล่น Minecraft เลยโอ้โห ดูบนข้างบนสิ มันคือสวรรค์ปลายดาว ลงมาสิ เฮ้ยไก่เฮ้ยแก้ เออไม่ใช่แก้จุ้ยเอ้ยโดนปลาหมึกกินไปแล้วแก้ เฮ้ยปลาหมึก เดินไปยังไงเนี่ย เขาเดินยังไงเดินไม่เป็น โอ้โหช่วยขาด้วยเดินจะเดินยังไงเนี่ย เดินยังไงอะ ตั้งแต่หันซ้ายหันขวา หรือขวาน
มา มาแล้ว
มาดู
มา มาแล้ว
ที่การเดินเขาเดินยังไง
นะวิธีการเดินก็นี่ W A S D โค้ดเลยฮะ W A S D W A S D นั่นเองนะฮะ เราก็จะ จะ จะ จะจะจะ
จ้าเลย สร้างขึ้น
ใช่ทางขึ้นแค่นั้นแหละ นี
สร้างอนุสาวรีย์ใคร่สักคน เฮ้ยสร้างภูเขาไฟดีกว่าไหม
นี่ ได้แล้วอะแค่นี้นะฮะ ได้บ้านแล้ว
ภูเขาไฟดีกว่าไหม
เป็นบ้านหินผสมกับไม้นะครับ เราก็จะเก็บของแล้วก็ไปจบคลิปกันดีกว่าเนี่ย เพราะว่าวิดีโอนี่นานแล้วนะน่าจะทำนานมาก โอเค ไป ได้อยู่หนึ่งคืนพอดีฮะ พาน้องโจมาเล่นนิดนึง ครับผมพี่แจ
อ่าสวัสดีวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน
อ่า
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
อ้า วอ้า วสุดยอดมากก็โอ้เป็นไงแม่น้องพูดให้อย่างเดียวเลยฮะ โอเคฮะก็ต้องขอบคุณน้องโจมากนะครับผมที่มา
อ่า
ร่วมเล่นสนุกเดี๋ยวจะพาไปเล่นเกมอื่นอีก โอเค
ได้
โอเค ได้ด้วยต้องสิ่งนี้ได้เออโอเค
โดด
โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมก็
ก็ออกไปก่อน
ก็โอเค ออกไปก่อน โอเค ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับเดี๋ยว
ครับผม
โอเค ไว้เจอกันฮะ